ท่านประธานทำกระเป๋าหล่นครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ในกระเป๋านี้มีแต่ของสำคัญ ถ้าหายไปต้องแย่แน่ๆค่ะ
ท่านประธานคะอย่าเสียเวลาคุยกับคนพวกนี้เลยนะคะ เรารีบไปกันเถอะค่ะลูกค้าคนสำคัญรออยู่นะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณกิ๊ก คุณเติ้ลเขาเป็นคนดี ฉันอยากให้รางวัลตอบแทนเขาหน่อยนะคะ
ท่านประธานคะจะไปให้รางวัลมันทำไมล่ะคะ วันๆไม่เห็นทำอะไร แค่ยกของไปมาก็ได้เงินเดือนแล้ว
คุณกิ๊กอย่าพูดแบบนั้นสิคะ เมื่อกี้เขาเป็นคนเก็บกระเป๋ามาคืนฉัน แล้วอีกอย่างฉันก็เต็มใจให้ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เงินฉันหายไปไหนหมด
ผมไม่ได้เอาไปนะครับ ผมเห็นกระเป๋านั่นมันหล่นอยู่ ผมก็เลยเก็บแล้วเอามาคืนท่านประธานเลยครับ
ท่านประธานอย่าไปเชื่อมันนะคะ ฉันว่ามันนั่นแหละค่ะที่เป็นคนเอาเงินไป เดี๋ยวฉันค้นตัวมันให้นะคะ
ใจเย็นก่อนค่ะ คุณต้นเขาทำงานกับฉันมาตั้งหลายปี ไม่น่าทำเรื่องแบบนี้หรอกค่ะ
ถึงจะทำงานมาตั้งหลายปีก็ไม่เกี่ยวหรอกนะคะท่านประธาน คนงานพวกนี้ก็เหมือนเหมือนกันหมดนั่นแหละค่ะ
เหมือนเหมือนกันหมด หมายความว่ายังไงคะ
ก็แบบนี้ไงคะ พวกจนจนกระจอกกระจอก
ผมไม่ได้เอาไปจริงๆนะครับ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอค้นตัวคุณหน่อยนะคะคุณเติ้ล
มานี่เลยนะเดี๋ยวฉันจะค้นตัวแกแกเอาไปซ่อนไว้ไหนฮะ
ผมไม่ได้เอาไปจริงๆครับ
ท่านประธานคะ ไม่มีเลยค่ะ หรือว่ามันจะไปซ่อนไว้ที่อื่น ท่านประธานอย่าไปยอมมันนะคะ
ถ้าหาไม่เจอก็แสดงว่าเขาไม่ได้เอาไป เงินก็ไม่ได้มากมายอะไรเราไปกันเถอะค่ะ คุณรีบไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ค่ะฉันจะไม่ไปไหนจนกว่าฉันจะเจอเงินที่มันขโมยไป ฉันขอค้นตัวมันอีกรอบนะคะ
พอเถอะค่ะคุณกิ๊ก คุณเติ้ลเขาไม่ได้ทำอะไรผิด คนที่ทำผิดน่าจะเป็นคุณมากกว่านะคะ
ท่านประธานพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่า ฉันสังเกตพฤติกรรมของคุณมาตลอด ฉันไม่คิดเลยนะคะว่าคุณจะเป็นคนใจร้ายได้ขนาดนี้
เหนื่อยมากเลยอ่ะพี่
เอานายหยง ทนอีกหน่อยเดี๋ยวเงินเดือนก็ออกแล้ว สวัสดีครับคุณกิ๊ก
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วทำไมพวกแกไม่ไปทำงาน
พวกเราพักเที่ยงอยู่นะครับ
เที่ยงแล้วไง ใครให้พวกแกพัก กฎของที่นี่ คนงานอย่างพวกแกต้องทำงานตลอดเวลา
แล้วถ้าเราทำงานตลอดเวลาเราจะเอาแรงที่ไหนไปทำงานล่ะครับ
นี่แกกล้าต่อปากต่อคำกับฉันงั้นเหรอ คอยดูนะ ถ้าฉันได้เป็นผู้จัดการที่ไซต์งานนี้เมื่อไหร่ ฉันไล่พวกแกออกแน่
คุณครับ ทิ้งตรงนี้ไม่ได้นะครับ ถังขยะก็อยู่ใกล้ๆคุณไปทิ้งตรงนั้นนะครับ
ฉันจะทิ้งตรงนี้ แล้วมันจะทำไม
ไม่ได้ครับท่านประธานเขาสั่งไว้ว่าให้รักษาความสะอาดช่วยกัน ถ้าไม่อย่างนั้นคนเราก็จะไม่มีจิตสำนึกครับ
กล้าดียังไงมาสั่งสอนฉัน ถ้าฉันได้เป็นผู้จัดการที่นี่เมื่อไหร่ ใครมีปัญหากับฉัน ฉันจะไล่ออกให้หมดเลย
ขอโทษครับ
ฉันผิดหวังในตัวของคุณมากเลยนะคะคุณกิ๊ก แล้วตำแหน่งผู้จัดการ คุณก็ไม่ต้องหวังนะคะ เพราะมันไม่เหมาะสมกับคนที่ไม่มีวุฒิภาวะอย่างคุณ แล้วเงินในกระเป๋าเนี่ย มันไม่มีตั้งแต่แรกค่ะฉันไม่ได้ใส่ไว้
ท่านประธานคะ ฟังฉันอธิบายก่อนค่ะ
คุณไม่ต้องอธิบายหรอกค่ะ ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
ได้ ฉันขอลาออก คนอย่างคุณขาดฉันไม่ได้หรอก
ลาออกเหรอคะ ฉันไม่ให้คุณลาออก เพราะฉันจะเป็นคนไล่คุณออกเอง ออกไปได้แล้วค่ะ
เออ ออกก็ออก และอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับพวกคุณ คนที่ซื่อสัตย์และตั้งใจทำงานแบบคุณเนี่ยไม่เหมาะสมที่จะมาเจอเรื่องแบบนี้หรอกค่ะ งั้นเอาอย่างนี้ค่ะ เงินเดือนเดือนนี้ฉันจะเพิ่มให้พวกคุณเป็นพิเศษ ฝากบอกพนักงานคนอื่นๆด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับท่านประธาน